สำหรับด้านหน้านะครับ จะประกอบไปด้วยเสลี่ยงพระนำ ซึ่งจะมีพระพรหมมุนีนะครับ จุลพรหมคุตโตพรหมพิทักษ์เปรียญธรรม9ประโยค นั่งอยู่ในเสลี่ยงตรงนี้นะครับ ซึ่งพระพรหมมุนีนี้นะครับเป็นชาวจังหวัดตราด นามเดิมคือจุลนามสกุลพรามพิทักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2479 ณ บ้านเกาะเกต ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด โยมบิดาชื่อนายจันทร์ โยมมารดาชื่อไหนครับ เมื่อวัยเยาว์นะครับ ท่านได้รับการศึกษาที่โรงเรียนประชาบาล วัดคีรีวิหาร ตำบลชำราก จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และหลังจากนั้นได้บรรพชาเป็นสามเณรวัดคีรีวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2491 โดยพระราชวินัยเวทีถาวร เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย จนสอบได้นักธรรมชั้นโท และเมื่ออายุครบอุปสมบทก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 ณ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสกลมหาสังฆปรินายก หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์สุจิตโต เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมนะครับ และก็สอบได้ประโยคสูงขึ้นตามลำดับ จนเมื่อถึงปีพุทธศักราช 2515 สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค หลังจากนั้นอีก 2 ปีได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระอมรโมลี พระราชาคณะชั้นสามัญ ต่อมาก็ได้เลื่อนเป็นพระราชสุมนมุนี พระราชาคณะชั้นราช พระเทพเทวี พระราชาคณะชั้นเทพ และพระธรรมกวี พระราชาคณะชั้นธรรม และเนื่องด้วยพระธรรมกวีนั้นได้รับภาระทางพระพุทธศาสนา และสังวรรักษาสมณวัตรระเบียบปฏิบัติเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่สมณศักดิ์ตลอดมานะครับ ได้ประกอบกรณียกิจเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และราชอาณาจักรอย่างไพศาลหลายด้าน อันได้แก่ทางด้านการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ ด้านการศึกษา ด้านสาธารณูปการ ด้านสาธารณสงเคราะห์นะครับ ด้านการบริหารปกครองคณะสงฆ์ ท่านก็ได้ปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญเช่นกันครับ เช่นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นกรรมการคณะธรรมยุต เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นรองเจ้าคณะภาค 4 5 6 7 เป็นหัวหน้าตรวจการคณะสงฆ์ ผู้แทนเจ้าคณะภาค 1 2 3 และ 12 13 นะครับ จากนั้นท่านก็ได้เป็นผู้บริหารงาน เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา และวัดอาวุธ วิกสิตารามกรุงเทพนะครับ และปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งต่างๆ จนเต็มวิทยาความสามารถเป็นผลดีเสมอมา ในด้านการศึกษาท่านก็ได้เอาใจใส่ดูแลการศึกษาของศิษยานุศิษย์ในฐานะครูสอนปริยัติธรรมประจำวัดบวรนิเวศวิหารอย่างใกล้ชิดเป็นกรรมการสนามหลวงแผนกธรรมและบาลีเป็นผู้อำนวยการศึกษาสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นอนุกรรมการฝ่ายปกครองและฝ่ายการศึกษาของมหาเถระสมาคมเป็นหัวหน้ากองตำรามหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้บริหารงานเกี่ยวกับตำราและคัมภีร์ต่างๆในทางพระพุทธศาสนาให้แพร่หลายและเป็นที่น่าสนใจใฝ่รู้ให้รุดหน้ายิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นประธานคณะกรรมการตำราและวิชาการมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยได้รจนาหนังสือที่ทรงคุณค่าและเป็นที่ยอมรับ2เล่มก็คือหนังสือเรื่องธรรมะเชิงปฏิบัติและเรื่องธรรมทัศน์นะครับ ทางด้านสาธารณูปการนั้นท่านยังได้ช่วยดูแลการบูรณปฏิสังขรณ์และก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุภายในพระอารามให้งดงามมั่นคงถาวร ส่วนภายนอกพระอารามนั้นก็มีอุตสาหะแรงกล้าครับในการจัดหาทุนทรัพย์ถวายวัดคีรีวิหารจัดตั้งมูลนิธิและก่อสร้างปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถเป็นเจดีย์วิหารกุฏิธรรมสารอุทิศนะครับกุฏินิรมิตสามัคคีตำหนักสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและศาลาการประเรียนจัดหาทุนช่วยสร้างอุโบสถกุฏิฐานุดรและศาลาอมรมงคลวัดวรดิษฐารามจังหวัดตราดและพระอุโบสถวัดตรีทศเทพวรวิหารกรุงเทพนี้ด้วยนะครับ เจ้านามเต็มของท่านก็คือพระพรหมมุนีศรีวิสุทธิยานนายก พระพรหมมุนีศรีวิสุทธิยานนายก ธรรมสาธกวิจิตรปฏิภาณปริยัติวิธานกิจการีตรีปิฎกบัณฑิตธรรมยุติคณิสรบวรสังฆารามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารพระอารามหลวงแห่งนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อครบ3รอบแล้วนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระบรมวงศานุวงศ์ขึ้นประทับณมุขพระที่นั่งทรงธรรม แล้วก็จากนั้นจะเทียบพระยานมาศสามลำคาญที่สะพานเกรินใบในนาค พระสุเมรุ และอันหนึ่งในขณะที่ เสด็จพระราชดำเนินตามพระโกศเวียนพระเมรุนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการทหารพลเรือน คณะทูตานุทูตที่เฝ้า ทูลละอองพระบาทอยู่ในขณะนั้น ให้นั่งอยู่บนพระที่นั่งทรงธรรมไม่ต้องลงมาเฝ้า ที่พื้นชั้นล่างหน้าพระที่นั่งทรงธรรมนะครับ นั่นเป็น พระ กรุณาธิคุณอย่างสูง
ค่ะในช่วงระหว่างที่เวียนรอบพระเมรุนี้นะคะท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนะคะ การยิงปืนจากกองร้อยปืนใหญ่ค่ะซึ่งก็จะเริ่มยิงสลุดนะคะโดยใช้จังหวะการยิงทุก1นาทีค่ะ และจะสิ้นสุดการยิงเมื่อพระโกศนั้นขึ้นประดิษฐานเหนือพระจิตกาธานในพระเมรุและเจ้าพนักงานเปิดพระฉากพระวิสูตรซึ่งจะใช้กระสุนปืนใหญ่จำนวนประมาณ180นัดค่ะ สำหรับในส่วนของริ้วขบวนที่3นะคะในการเชิญพระโกศโดยพระยานมาศ3ลำคาญเวียนพระเมรุโดยอุตราวัตรครบ3รอบและเชิญพระโกศประดิษฐานบนพระเมรุนั้นใช้กำลังพลทั้งสิ้น373นายค่ะ
ซึ่งกรมพลาธิการทหารบกนะคะที่ได้ร่วมริ้วกระบวนก็มีทั้งสิ้น เป็นทั้งนายทหารสัญญาบัตรตั้งแต่ร้อยตรีถึงพันโทแล้วก็นายทหารชั้นประทวนยศสิบตรีถึงจ่าสิบเอกนะคะซึ่งรับผิดชอบเครื่องสูงเป็นหลักค่ะโดยตามโบราณราชประเพณีแล้วนะคะเครื่องสูงก็จะเป็นเครื่องที่ประกอบอยู่กับริ้วกระบวนตลอดเวลาเป็นเสมือนเครื่องยศและก็เป็นการถวายพระเกียรติค่ะอาทิอย่างเช่นชุดเครื่องสูงหักทองขวางชุดเครื่องสูงทองแผงลวดนะคะเสลี่ยงกลีบบัวอินพรหมเชิญจามรและเชิญพุ่มดอกไม้เงินดอกไม้ทองเป็นต้นค่ะ
ท่านผู้ชมคะงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนในวันนี้คืออีกหนึ่งวันสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะเป็นวันที่จุดหลอมรวมดวงใจของประสบกนิกรชาวไทยจะอยู่ที่พระเมรุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อร่วมส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายและจะเป็นภาพที่ไม่อาจจะบรรยายด้วยคำพูดใดๆทั้งสิ้นค่ะนอกจากขอน้อมส่งพระองค์เสด็จฟ้าเสวยสวรรค์